สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Explainer นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยนการลงทุนแบบสเปะสปะ แบบงงๆ ให้กลายเป็นการลงทุนที่มีเป้าหมายชัดเจน เหมือนเรามีเข็มทิศส่วนตัวเลยครับ
เอาละครับคำถามแรกที่ผมอยากจะชวนคุณคุยเลยนะ คือคุณลงทุนไปเพื่ออะไร เคยถามตัวเองแบบนี้จริง ๆ จังๆไหมครับ ลองนึกดูสักนิดหนึ่ง อะไรกันแน่ที่ทำให้เรายอมเอาเงินที่หามาได้ไปลงทุน
โห คำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะคำตอบของมันเนี่ยจะบอกได้เลยว่าเราเป็นนักลงทุนสายไหน เป็นสายที่แบบเครียดสับสนวิ่งตามเทรนด์ตลอดเวลาเพราะกลัวตกรถ หรือที่เรียกกันติดปากว่า FOMO หรือเราเป็นนักลงทุนอีกแบบหนึ่งคือสายที่นิ่ง สงบ มั่นใจ เพราะอะไร เพราะเขามีแผนที่ชัดเจนเนี่ยครับ และวันนี้แหละเราจะพาคุณย้ายจากฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวากัน
และนี่ก็คือแผนที่ของเราในวันนี้ครับ ง่ายๆเลยนะ เราจะเริ่มจาก why what และก็ how ทำไมต้องตั้งเป้าหมาย เป้าหมายที่ดีคืออะไร และจะจับคู่มันกับการลงทุนได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ
เอาละครับ เข้าสู่ส่วนแรกกันเลยทำไมเราต้องมานั่งตั้งเป้าหมายกันก่อนด้วย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ก่อนที่เราจะเอาเงินไปลงทุนสักบาทเนี่ยนะ
ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ผมว่าเป้าหมายการลงทุนก็เหมือนเข็มทิศเลยครับ มันคือเข็มทิศส่วนตัวของคุณ ที่จะคอยชี้ทางให้พอร์ตของคุณ ไม่หลงทางไปกับความผันผวนของตลาด และพาเราไปถึงจุดหมายที่เราต้องการได้จริง ๆ
แล้วข้อดีของการมีเป้าหมายชัดๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง โอ้โห มันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ อย่างแรกเลย พอเรารู้ไทม์ไลน์ เช่น เป้าหมายนี้อีก 10 ปีถึงจะใช้ เราก็จะเลือกระดับความเสี่ยงได้ถูก ไม่ใช่ไปลงอะไรเสี่ยงๆ กับเงินที่ต้องใช้ปีหน้า ถูกไหมครับ มันยังเป็นเหมือนวัคซีนกัน FOMO ชั้นดีเลย เพราะเรามีแผนของเราแล้วไง ไม่ต้องไปวิ่งตามใคร และที่สำคัญคือ ความสำเร็จมันวัดผลได้ชัดเจน มันเลยกลายเป็นแรงผลักดันให้เรามีวินัยไปตลอดทางเลยครับ โอเค ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมการมีเป้าหมายถึงสำคัญ คราวนี้มาถึงคำถามต่อไป และไอ้เป้าหมายที่ดีที่มันเอาไปใช้ได้จริงเนี่ย มันต้องเป็นแบบไหนกันล่ะ หน้าตาเป็นยังไง
ง่ายนิดเดียวนะครับ เป้าหมายทางการเงินที่ดีเนี่ย มันต้องตอบคำถามแค่ 3 ข้อนี้ให้ได้ 1. คือเป้าหมายนั้นมันคืออะไรกันแน่ 2. ต้องใช้เงินเท่าไหร่ และ 3. ต้องทำให้สำเร็จเมื่อไหร่ แค่ตอบ 3 ข้อนี้ได้นะ ความฝันที่มันลอยๆอยู่ จะกลายเป็นแผนที่จับต้องได้ขึ้นมาทันทีเลยครับ
แล้วก็มีเครื่องมือสุดเจ๋งอันหนึงครับ ที่จะช่วยให้เราสร้างเป้าหมายที่ตอบได้ครบทั้ง 3คำถามนั้น มันเรียกว่าหลักการ SMART ครับผม
มาดูกันครับว่า SMART คืออะไร S คือ specific ต้องเฉพาะเจาะจง M คือ measurable ต้องวัดผลได้ A คือ achievable ต้องทำได้จริง R คือ relevant ต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา และ T คือ time bound ต้องมีกรอบเวลา เห็นไหมครับ จากแค่อยากรวย มันจะถูกบังคับให้คมขึ้นทันที เป็นอยากมีเงินเก็บ 1 ล้านบาท นี่คือ specific และ measurable แล้วก็ถามต่อ เอ๊ะ มันทำได้จริงไหม achievable หรือเปล่า มันสำคัญกับชีวิตเราจริงเหรอ relevant ไหม และสุดท้ายต้องทำให้ได้ภายใน 5 ปี นี่แหละครับ time bound โห ชัดกว่ากันคนละเรื่องเลย
และรู้เลยไหมครับ แค่การเขียนเป้าหมายลงกระดาษเนี่ยนะ มันทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลย มีงานวิจัยของดรเกลแมทธิวส์เขาพบว่าคนที่เขียนเป้าหมายของตัวเองออกมา มีโอกาสทำสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่เขียนถึง 42%ไม่น้อยเลยนะครับ แค่เขียนมันออกมานี่แหละ
เอาล่ะ พอเรามีเป้าหมายที่ SMART แล้ว ก็มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วครับ คือการเอาเป้าหมายพวกนั้นน่ะมาจับคู่กับการลงทุนจริงๆครับ ว่าแต่จะทำยังไงล่ะ ไปดูกันนะ
กฎทองข้อเดียวที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือ ระยะเวลาของเป้าหมาย จะเป็นตัวกำหนดระดับความเสี่ยงที่เราควรจะรับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป้าหมายต้องใช้เงินเร็วๆนี้ ก็ต้อง safe safe หน่อย เน้นรักษาเงินต้น แต่ถ้าเป้าหมายมันอยู่ไกลมากๆเลย เราก็สามารถรับความเสี่ยงที่สูงขึ้น เพื่อลุ้นผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้ครับ
แล้วตารางนี้ก็คือเหมือนแผนที่ย่อๆเลยครับ ที่จะช่วยให้เราเลือกเส้นทางได้ถูก ลองดูนะครับ ถ้าเป้าหมายของคุณมันใกล้มากๆ ไม่เกิน 3 ปี เราก็ต้องเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด save เงินต้นไว้ก่อน อย่างเช่นพวกกองทุนตลาดเงิน แต่ถ้าเป้าหมายขยับไปไกลขึ้นหน่อย สัก 3-7 ปี เราก็อาจจะเริ่มมองหาเส้นทางที่สมดุลขึ้นมา มีเสี่ยงบ้าง มีปลอดภัยบ้าง อย่างกองทุนผสม และสุดท้าย ถ้าเป้าหมายมันอยู่ไกลลิบๆเลย อย่างการเกษียณอีก 20-30 ปีข้างหน้า แบบนี้เราลุยได้เต็มที่ครับ เลือกเส้นทางที่ท้าทาย อย่างกองทุนหุ้น เพื่อโอกาสให้เงินมันเติบโตได้เต็มที่ไปเลย
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในชีวิตจริงกันบ้าง เป้าหมายระยะสั้นก็อาจจะเป็นเงินเก็บไปเที่ยวสิ้นปี หรือเงินสำหรับลดหย่อนภาษี ส่วนระยะกลางก็อาจจะเป็นเป้าที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเงินดาวน์บ้าน หรือเงินเก็บไว้จัดงานแต่งงาน และเป้าหมายระยะยาว ซึ่งมักจะเป็นเป้าที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราเลยนะครับ ก็คือเงินค่าเทอมลูกตอนเข้ามหาวิทยาลัย หรือเงินที่เราจะเอาไว้ใช้สบายๆตอนเกษียณนั่นเองครับ
เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาสรุปกันสักนิดนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรจากเข็มทิศเล่มนี้ไปบ้าง
ก่อนจะจากกันไป มีเรื่องสำคัญที่ต้องย้ำกันก่อนนะครับ เนื้อหาทั้งหมดในวันนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้เท่านั้นนะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนโดยตรง การตัดสินใจลงทุนใด ๆ เป็นความรับผิดชอบของคุณผู้ชมที่ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยตัวเองนะครับ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตามฟังกันมาจนจบ
ถ้าชื่นชอบหรืออยากให้เราไปเจาะลึกเรื่องไหนอีก คอมเมนต์บอกกันไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์จริง ๆ ครับ
และสุดท้ายนี้ ในเมื่อตอนนี้คุณมีเข็มทิศอยู่ในมือแล้วคำถามสำคัญก็คือ จุดหมายแรกที่คุณจะมุ่งหน้าไปคือที่ไหนครับ
สวัสดีครับ